ขายเลยเหรอ เอาคนอื่นก่อนก็ได้ค่ะคุณพี่ อ่ะ capture ค่ะ cap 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 ยิ้มเห็นฟันเลยค่ะ
พี่พี่ขาตรง มือใครตรง
นิ้วไป อ่ะ capture ค่ะ capture ค่ะ เออ กระตะพองถ่ายมัน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เออใครรู้อะไรบอกเลยนะบางทีพี่นะไม่ได้ไม่ได้อ่านนะ แล้วก็มาเนี่ยแหละค่ะ เจ็บคอมาก เจ็บคอ มาถึงแล้วหรือเปล่ากบอ่ะ เออ เออเขาเหลี่ยมมันยิ้มให้เราเป็นไงล่ะเขาถามเกมถามว่ากินข้าวยัง เออเข้าใจให้ด้วยนะคะ ยินดีค่ะ ช่วยช่วยให้กำลังใจหนูด้วยการเคาะหน้าจอนะคะ เหมือนเจ้าหน้าที่เสียมราชนะแม่เขาทักเต็มเลยทักเราเต็มเลย เออ เหมือน backdrop งานแต่งเนาะแม่เนาะ รัวๆไปเลยค่ะคุณแม่ ระหว่างรอนะ ดอกไม้เยอะมาก ใช่แม่วันนี้ดอกไม้สวยๆเพียบเลย
อ้าว งั้นเดี๋ยววางครับ
คุณนายมาแล้วค่ะ พายาซีโอมาแล้วค่ะคุณแม่ capture ไปไปโพสต์กันได้เลย
ตรงนี้นะครับ
อ่ะแคปอัดหน้าจอไปโพสต์กันได้เลยค่ะ ติดแฮชแท็กด้วยนะคะ Grand Opening เกษมราษฎร์ปทุมธานี จริงมิสเกษมราษฎร์มงต้องมาแล้วใส่สะพายต้องมาแล้วเนาะข้างหน้าเนาะ เออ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  เออ อันนี้นึกว่างานแต่งงานเนาะ ใช่พี่นกสวยเนาะ ฉันเห็นตัวตัวอยู่ไหนวะ ตัวพี่จุ๋มอยู่ไหนอยู่นั่นไงตัวพี่จุ๋มพี่เก่ง เก็บไม่หมดแม่เลย แม่แจ๋ว แม่แจ๋วมาอยู่ไหนแม่แจ๋วมายังมาไม่ถึงหรือเปล่านี่พี่ธิดายังไม่เห็นแม่แจ๋วเลย พี่ธิดายังไม่เห็นแม่แจ๋ว
อาจารย์เอ็มดีมา
โอ้ชุดแม่แจ๋วสวยเนาะ ชุดแม่แจ๋วสวยมาก เอาละเอาละ
ทยอยทยอย ทยอยไปเด้อแต่ว่าไม่มีใครช่วยกูเลย แต่ไม่คือเป็น
อ่าชุดแม่แจ๋วสวยมากพี่นิวแม่อ่าซูมแบบ ใกล้ๆ
ปลา มีใครรับ
แม่ search จี พี เอส เลย จี พี เอส มันปักมาถึงเลยแม่
ไอเดียวกัน
เรา search แค่ Google โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ปทุมธานีแค่นั้นเองค่ะแล้วเราก็ คลิกคำว่าเส้นทางแค่นั้นเองอ่าเร็วๆคุณแม่เร็วๆ
เดี๋ยวโทรตามก็ได้
อ่าลูกเข้ามา
ปลา
ใครเก้าร้อยคนใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ประมาณไหน ใจฝนเรียกท่านรองผอมาสองคนมาช่วยดูแลเราหน่อยค่ะ
โอเคกล้องนี้ครับกล้องนะ
ต้องนะคะ
หนึ่งสอง
สวยอ่ะ นะคะ
สวยมากชุดชุดสวยมาก ใช่ค่ะผอมลงค่ะ
รู้จักเขารู้จัก
อ่ะคุณแม่มาพอดี เราไปตรงโน้น
ก็ให้ท่านผู้บริการมาจัดการ
เขาคุยอะไรกันอ่ะ
ผู้บริการมานี่ค่ะ มาอยู่ช่วยว่าใครมาเพราะว่าคุณต้องดูแลแขก เรียกโปรมามา เขาอยากอยากถ่ายรูปกัน เอาผู้บริการมาด้วยก็ได้ค่ะ ส้มล่ะส้มมา
ใช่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  หนึ่งพันสี่ร้อยคนใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เออเออช่างผมคู่บุญมาเขามาแล้วช่างผมคู่บุญ ขึ้นไปทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวลงมา อ่าเดี๋ยวเราดูแม่แจ๋วไปก่อน ขึ้นไปชั้นสองไปทำอะไรสักอย่าง ใช่สวยมากเดี๋ยวตอนนี้เขาก็มาแสดงความยินดีก่อนนะ พี่พีทกับแก้มบุ๋มไม่ขึ้นไปทำอะไรชั้นสอง มาเลยหนึ่งพันห้าร้อยคนสวัสดีนะคะวันนี้เราอยู่ที่งาน Grand Opening โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ปทุมธานีนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ทำแล้ว สวัสดีค่ะคุณแยมวันนี้ได้เอากล้วยเอากล้วยกับขนมมาให้แล้วนะ เดี๋ยวต้องรอให้หลังจบงาน รอก่อนนะพี่พีท เดี๋ยวเขาก็ลงมาตรงลิฟต์นี่แหละ คนเยอะมากค่ะ ได้เลยค่ะไป มาจ้าเขาบอกมาจ้า เจ้าของร้านกาแฟพันธุ์ไทย ที่ที่เนี่ยค่ะ แคปแคปแคป แคปค่ะแม่ เออเออเซลฟี่แล้วหนึ่ง อ่าเจ้าของร้านกาแฟเออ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 เป็นไงเซลฟี่แล้วหนึ่ง กินข้าวไหมยัง ซื้อ อะไรนะซุกี้ทะเลแห้งมาฝาก
มันกินในรถเลย
หมูสะเต๊ะ ใช่ค่ะจะไปถ่ายข้างบนมาถ่ายพี่พีททำไมพี่พีทมองใกล้ๆเหมือนตาสีฟ้าเลยอะวันเนี้ย
อะไรนะ
เหมือนพี่พีทตาสีฟ้าๆยังไงไม่รู้หรือว่าเราสายตาไม่ดี เออเออเป็นไง สวยอะ ใช่ไหมเอ้ย สวยมากเห็นไหมแม่ ซื้อซุกี้แห้งมาฝากทะเล ใช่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  ใกล้ละใกล้พิธีเปิดแล้วคุณแม่ อุ้ย กบ หนึ่งพันยิ้มให้หน่อยเอ้ยหนึ่งพันแปดร้อยคนคนดูเยอะมาก
โซซัสโซเซ
เอ็นดูอ่ะโซซัสโซเซแล้ว สวยมากนี่เดี๋ยวกบกับพี่พีทมาสัมภาษณ์ตรงนี้ไม่เต็มเลยอ่ะ สวยมาก อันนี้ช่างผมคู่บุญคู่ใจ อันนี้พี่เลี้ยงสุดแสบสวัสดีค่ะ เอาขนมมาฝากเพียบเลยนะวันนี้